ชาติที่ริเริ่มการล่าอาณานิคมคือ โปรตุเกส โดยเริ่มต้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ภายใต้การนำของเจ้าชายเฮนรี่ ผู้เดินเรือ โปรตุเกสได้ส่งนักสำรวจไปสำรวจชายฝั่งแอฟริกา และค้นหาเส้นทางทะเลไปยังเอเชีย โดยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า โปรตุเกสยึดครองเมืองเซลตาในแอฟริกาเหนือ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคการล่าอาณานิคม โปรตุเกสยังคงสำรวจและตั้งอาณานิคมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกา เอเชีย รวมถึงอเมริกาใต้ และเป็นชาติแรกที่เข้ามามีอิทธิพลในอินเดียและบราซิล การล่าอาณานิคมของโปรตุเกสเป็นแบบอย่างให้กับชาติตะวันตกอื่นๆ เช่นสเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ แม้ว่าเจ้าชายเฮนรี่นักเดินเรือ แห่งโปรตุเกสจะไม่ได้มีบทบาทโดยตรงในการกดขี่ชนพื้นเมือง หรือการทำลายวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่การสำรวจและการขยายอาณานิคมที่เขาสนับสนุน ได้วางรากฐานให้เกิดผลกระทบเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในช่วงหลายศตวรรษต่อมา โดยผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นจากการล่าอาณานิคมของโปรตุเกส และชาติตะวันตกอื่นๆ รวมถึง หนึ่ง การกดขี่ชนพื้นเมือง เมื่อโปรตุเกสและชาติยุโรปอื่นๆ เริ่มการล่าอาณานิคมในแอฟริกา เอเชีย และอเมริกาใต้ ชนพื้นเมืองในดินแดนเหล่านั้น มักถูกกดขี่ ถูกยึดที่ดิน และบังคับใช้แรงงาน ในลักษณะทาสหรือแรงงานหนัก ในอาณานิคม การกระทำเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ทำลายวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนพื้นเมือง แต่ยังนำไปสู่ความสูญเสียทางจิตใจ และวัฒนธรรมของชุมชนพื้นเมืองอย่างรุนแรง สอง การค้าทาส การค้าทาสในมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นผลโดยตรงจากการสำรวจ และล่าอาณานิคมของยุโรป โปรตุเกสเป็นชาติแรกที่มีบทบาทสำคัญในการค้าทาส โดยเริ่มต้นการค้าทาสแอฟริกัน ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบห้า ทาสชาวแอฟริกันถูกนำตัวไปขายในอาณานิคมต่างๆ ของยุโรป ในอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ การค้าทาสนี้นำไปสู่ความทุกข์ทรมาน และการสูญเสียชีวิตของคนนับล้าน และยังมีผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจที่ยาวนานต่อทวีปแอฟริกา สาม การทำลายวัฒนธรรมท้องถิ่น การล่าอาณานิคมของโปรตุเกสและชาติยุโรปอื่นๆ ได้นำมาซึ่งการทำลายล้างวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่นการบังคับให้ชนพื้นเมืองเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ การยึดครองดินแดน และทรัพยากรของชนพื้นเมือง และการนำวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาครอบงำ ซึ่งส่งผลให้วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ถูกละทิ้งหรือสูญหายไปในหลายพื้นที่ สี่ ผลกระทบทางประชากร การล่าอาณานิคมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางประชากรครั้งใหญ่ ชนพื้นเมืองในหลายพื้นที่ ถูกกวาดล้างไปด้วยโรคระบาดที่ชาวยุโรปนำเข้ามา การสังหารหมู่ และการบังคับใช้แรงงาน ความสูญเสียทางประชากรในหลายภูมิภาคนำไปสู่การอ่อนแอของชุมชนและการสูญหายของวัฒนธรรมดั้งเดิม สรุป แม้เจ้าชายเฮนรี่จะไม่ได้มีบทบาทโดยตรงในการกระทำเหล่านี้ แต่การสนับสนุนของเขาต่อการสำรวจและการขยายอาณานิคมของโปรตุเกสได้วางรากฐานให้เกิดการกดขี่ชนพื้นเมือง การค้าทาส และการทำลายวัฒนธรรมท้องถิ่นในเวลาต่อมา สิ่งเหล่านี้เป็นผลกระทบที่ยั่งยืน และสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งต่อประวัติศาสตร์ และสังคมของหลายภูมิภาคทั่วโลก